สวัสดีครับ พบกับผมช่อง YouTube เฮียทรรถตู้ซิ่งวิ่งงานด่วนครับ สำหรับวันนี้ เราก็จะไปเที่ยวชลบุรีกันครับ รับงานด่วน นี่ก็ชมบรรยากาศทั่วไปครับ วันนี้ครึ้มๆครับ ช่วงนี้รถเริ่มเยอะนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ก็มาดูบรรยากาศทั่วไปครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงช่วงบางนาครับ สี่แยกบางพลี มุ่งหน้าไปชลบุรีครับ ดูกันครับว่าวันนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง <coughs> ตอนนี้กำลังจะขึ้นทางด่วนครับ บุรพาวิถี รถค่อนข้างเยอะครับ ช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการท่องเที่ยว ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่องเฮียทอรถตู้ซิ่งวิ่งงานด่วนครับ บริการรับเหมาทั่วไทย จะกินจะเที่ยวที่ไหนก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,800 บาทต่อวัน บริการดีครับ คนขับอัธยาศัยดีเป็นกันเอง ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วครับ ปลอดภัยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีอยู่นะครับ นี่ก็ฝากไปทางเพจรถตู้นำเที่ยวเสลภูมิด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มเปิดประเทศแล้วนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็เริ่มเปิดแล้ว ไม่ว่าจะไปเที่ยวทะเล ไหว้พระ ภูเขา ตอนนี้สถานบริการทุกอย่างก็เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดต่อได้นะครับ วันนี้ก็สายๆวันศุกร์นะครับ อากาศก็ยังครึ้มๆ ที่ไหนฝนตกหรือว่าหนาวแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ครับ วิ่งงานไปเรื่อยครับ ขึ้นทางด่วนแล้วรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ วิ่งได้ 70-80 ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ติดต่อทางเพจที่ช่องเฮียทรตู้รถตู้ซิ่ง วิ่งงานด่วนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ